เอา first impression เลย รู้สึกเป็นไงครับกับการเปลี่ยนโช้คปุ๊บแล้วขึ้นมานั่งเลย
รู้สึกว่า มันคล้ายๆโช้คเดิมอยู่นะข้างหน้าแบบจะแบบว่าตื้อๆๆก็จะรู้สึกหมดเลยแบบนี้ คือตอนแรกอ่ะผม คาดหวังไว้แค่ระดับหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นตัวแทบจะเริ่มต้นของ Profender
อ่าครับ
ด้วยอ่าครับไม่ได้คาดหวังไว้เยอะครับ
และนี่ก็คือโช้คแบรนด์ Profender รุ่น Drift ที่กำลังจะถูกติดตั้งอยู่ใน Toyota Yaris Cross ในชุดเซ็ตนะครับก็จะมีโช้คสตัด สี่ ต้นนะครับ คู่หน้าและคู่หลังเป็นระบบ Monotube สามารถถอดซ่อมได้ตลอดอายุการใช้งาน ปรับความหนืดได้ สิบหก ระดับนะครับสำหรับ Yaris Cross ปรับความสูงได้ตั้งแต่ standard ไปจนถึงโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้ว โดยการสไลด์กระบอก ในส่วนของสปริงนะครับก็มีมาให้ทั้งคู่หน้าและคู่หลัง สามารถปรับความสูงของสปริงได้โดยการขันไปที่ตัว strut นะครับ ในชุดก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า feeling ที่ได้เป็นอย่างไร อาการที่เรารู้สึกไม่ค่อยชอบของ รถ standard เนี่ย ส่วนตัวที่พี่รู้สึกว่าไม่โอเค หรือว่าแบบไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มีอาการอะไรบ้าง
ก็ อาการรอยต่อถนน ชัดๆเลยนะครับ คือรอยต่อถนนตึงตังตึงตังแล้วก็พวก อาการเข้าโค้งอะครับ การสาดโค้งมัน มันไม่มั่นใจ มันจะแบบลอยๆรถมันจะแบบวิวๆอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นแบบเห็นแบบสมาชิกบ่นกันเยอะเหมือนกันนะครับในกลุ่มอะไรเงี้ย ว่าการขับมัน มันไม่ค่อยดี
ไม่มั่นใจเวลาเข้าโค้งนะ
ใช่ ใช่ครับ ทำละห้ามอ้วกนะ
มีอาการไหมพี่ล่า
ค่ะ
นั่งข้างหลัง
เวียน
รู้สึกเวียนเวียนหัวใช่ไหม
เวี่ยงเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้น
แต่มันเวี่ยงไหมมันก็เวี่ยงเยอะ
มันเหวี่ยงนะเหวี่ยงเยอะเลย
แล้ว
อยู่ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ ความต้องการของลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการรถที่นุ่มนวลกว่าเดิม อาการโคลงลดลง การใช้งานนะครับ ขับรถไม่เร็ว รับส่งลูกไปโรงเรียน ความสูง standard ครับ โอเคครับผม ไอ้ traction มันขึ้นอย่างนั้นปกติใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ผมปิดเอาไว้ไม่งั้นนะดึงเละอะ
โอเค โอเค ไป
ไอ้ไม่ใช่ traction นะวันนี้มันไอ้เนี่ยดึงพวงมาลัย กลับ
Keep lane อ๋อ โอเคครับ
ใช่ใช่ เอาจริงไม่เวอร์เนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเหรอ
ใช่
อันนี้ผม
รู้สึกเลยว่ามันลอยๆขึ้น
เหรอ ลอยคือหมายถึง
หมายถึงว่ามันแบบมันนิ่งขึ้นอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะแค่เดินหน้านิดเดียวอ่ะก็รู้สึกได้แล้วว่ามันต่าง
ใช่อันนี้อันนี้หน้าหลังเซ็ตเท่ากันเลยป่ะครับหรือว่าไม่เท่า
ใช่ครับ อันเนี้ยผมปรับไว้นุ่มสุดเลย
ใช่หรอเพราะรู้สึกเลยว่ามันแบบนุ่มจริง
ใช่ ลองเลยลองแบบลองเลยลองได้เลยครับ แต่ว่า ระวังรถคันหลังก็พอ
อืม เนี่ยดูดิเข้าโค้งคือมันแบบมันวึบมันไหลเข้ามาได้เลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันแบบ
แต่ดูนะอาการ
เห็นปะมันแบบว่ามันดีขึ้นอืม
ทีเดียวเลยอ่ะ
มันไม่แบบตึกตึก
คันนู้นยังเด้งอยู่เลยนู่นนะ
จุดจอดรถเสีย
เปิดฝาโปร่งให้หน่อยครับ
หน้าเหรอครับ
ใช่ครับ เฮ้ย เติมคันเร่ง เติมคันเร่งเฉย
เนี่ยดูดิเห็นป่ะมันมันไม่โยนออกนะผมว่า
เติมคันเร่งเฉย หน้าสิบหก หลังแปด ไปครับ
ครับระดับนี้ก็มีผลเยอะเหมือนกันนะ ถ้าแบบปรับแข็งสุด
รู้ รู้สึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นรู้สึกคล้ายๆโช้คเดิมเลย แต่แค่รู้สึกว่ามันหนึบขึ้นแต่ว่าเรื่องสะเทือนเนี่ยคล้ายๆโช้คเดิม
อันนี้กับก่อนหน้านี้เบอร์สิบเอ็ด ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ส่วนตัวชอบเบอร์สิบเอ็ด
อันนี้กับโช้คเดิม
ถ้าระดับสิบหกอ่ะผมให้แบบว่าต่างกันแค่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะนุ่มกว่านิดนึง
ก็ยังนุ่มกว่า
ใช่ครับ
แต่และอาการเข้าโค้ง
โอ้แต่เข้าโค้งอ่ะต่างต่างกันเยอะ
อาการโยนตัว
อันนี้เวลาเลี้ยวเวลาแบบเข้าโค้งคือเราแบบว่า คือมันไปเลยอ่ะคือมันเนี่ยเห็นป่ะมันมัน
คือมันคือมันเหมือน
มันรถมันกดอ่ามัน
รถกับตัวถังอะเป็นอันเดียวกัน
ใช่ของเดิมอ่ะท้ายมันจะโยนโยนออกไปข้างนอกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวผมลองสักหน้าสิบสามแล้วกัน จะได้ไม่แบบไปฟันธงสิบเอ็ดเลยว่าชอบ เดี๋ยวลองสิบสามก่อน
อือฮึ โอเค
นี้หน้าสิบสามหลังแปด
เนี่ยชอบ feel เนี่ย
อ่ะโอเค
หน้าแบบลอยๆอ่ะ
อ่า แต่จริงๆอ่ะปรับอะแค่เดินล้อหมุนอ่ะ
เออ
รู้สึกแล้วนะ
จริงเอาจริงคือมันมันมันไม่ได้คิดไปเองนะเออมันก็รู้สึกจริง
ใช่ ถ้าคนไม่มาลองก็ไม่ก็อาจจะเฮ้ยใช่เปล่าขนาดนั้นแต่จริงๆแค่แบบ
เออ แต่เนี่ยรู้สึกเนี่ยร้อยต่อถนนเนี่ยคือแทบไม่รู้สึกแหละที่มันสะเดินมาถึงพวงมาลัยอ่ะ
อ่า
ไอเสียงอ่ะมันจะอาจจะมีเหมือนเดิมแหละแต่แค่ความรู้สึกที่มันแบบขึ้นขึ้นมาถึงพวงมาลัยอ่ะถ้าเราขับแต่เราเราจะรู้สึกแบบเออมันรู้สึกจริงๆแหละ เนี่ยดิเหมือนรถแบบมันลอยๆอยู่ <laughs> ชอบ feel นี้
เบอร์สิบสามกับเบอร์สิบเอ็ดชอบอันไหนครับ
ต้องลองใช้งานดูก่อนแต่ตอนนี้คือชอบเบอร์สิบสาม
จำความรู้สึกก่อนเปลี่ยนได้ไหมครับข้างหลังพี่ละ
จำได้ค่ะ
จำได้นะครับ เดี๋ยวลองดูให้หน่อยนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวลองขับยาวๆนั่งหลังเป็นไงบ้างครับ
เออ นุ่มขึ้นเยอะเลยนะคะแบบแตกต่างเยอะมาก
มันโค้งเยอะไหมแก
หืม
มันโค้งเยอะไหม
ไม่ไม่ไม่โค้งเลย เพราะว่าคือตอนตอนที่ยังไม่เปลี่ยนอะรู้สึกว่ามันจะโครงคางโครงคางกว่าเนี้ยแต่พอแบบ หลังเปลี่ยนแล้วก็คือแบบมันนุ่มอะ คือมันไม่โครงคางเหมือน
รถมันไม่ค่อยไม่ค่อยโยนตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่านั่งข้างหลังอะคือตอนที่ยังไม่เปลี่ยนอะมันเห็นชัดไงว่าแบบว่ามันมันโค้งแล้วมันแบบมันแข็งมาก แต่อันนี้คือหลังเปลี่ยนแล้วคือแบบดีขึ้นเยอะเลยมันยังตกหลุมตรงที่ หน้าหลังหยิบเมื่อกี้ คือแบบว่าแบบมันมันมัน มันนุ่มอ่ะแบบ
นั่งสบายนั่งสบายขึ้น
นั่งสบายนั่งสบาย
แต่แบบอันนี้เข้าแบบ ไม่ไม่ผ่อนเลยนะ
แต่มันเห็นชัดจริงๆนะว่ามันแบบดีขึ้นเยอะมากนั่งข้างหลัง
เนี่ยผมเนี่ยผมลองนั่งข้างหน้าผมรู้สึกว่าเร็วได้กว่านี้อีกนะ
ใช่
ถ้าเทียบกับอ่าก่อนหน้าก่อนที่เปลี่ยน
ก่อนหน้านี้คือแปดสิบอะเนาะก็จะมีอาการแล้ว
ขับช้ากว่านี้แต่ว่าการลดเยอะกว่านี้
ใช่
แต่เนี้ยขับไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
เมื่อกี้ประมาณเก้าสิบห้า
ประมาณเก้าสิบห้าแต่แต่รู้สึกว่า body รถอ่ะมันยังโอเคกว่า ตอนที่ก่อนเปลี่ยนตอนขับประมาณแปดสิบ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นความรู้สึกโดยรวมนะครับ หลังจากเปลี่ยนใช้งานโช้ค Profender Drift นะครับ ทดลองใช้มาแล้ว สอง วัน ระยะทางรวม หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ รอยรอยต่อถนนเป็นไงบ้างครับ
ถ้าเทียบกับตอนที่ยังไม่เปลี่ยนคือแค่ออกตัวเนี่ยคือรู้สึกเลยครับว่า แรงสะเทือนของพื้นถนนกับพวกรอยต่อเนี่ยคือมันมันสะเทือนมาไม่ถึงพวงมาลัยมันมันดีขึ้นเยอะเลยครับเรื่องความนุ่มนวล เรื่องรอยต่อถนนทำได้ดีเลยครับ
การเข้าโค้งเมื่อกี้เนาะที่เราลองกันสองโค้งได้
ครับแล้วก็เมื่อวานแล้วก็ที่เราทดลองขับกันประมาณหกสิบโลนี่คือ ถือว่าเข้าโค้งได้เนียนขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็หรือแม้ถ้าทางตรงที่ทางมันไม่เท่ากันนะครับที่มันแบบมีเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยใช้อาการโคลงของรถอะมันน้อยลง
อืมเป็น
มันน้อยลงกว่าเดิมเพราะว่า ถ้าเกิดโช้คเดิมเนี่ยเวลาถ้าถนนที่มันไม่เท่ากันเนี่ยรถเราจะมีอาการแบบเหมือนรถมันเต้นซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ
คอสะพานจ้ำคอสะพานครับ ได้ได้เมื่อวานน่าจะได้ไปลองอยู่มั้งครับได้ไหมเจอเจอไหมครับคอสะพาน
ใช่ใช่ เจอครับอ่าจังหวะที่ จัมป์สะพานนะครับจังหวะลงอะรถมันแบบปึ๊บมันหนึบไปกับพื้นเลยมันไม่ได้แบบว่ามีจังหวะ rebound ดึงดึงเยอะอะครับมันแบบว่ามันหนึบไปเลย
เหมือนกับว่าแบบทีเดียวปุ๊บอยู่เลย
ใช่ครับ
แค่ครั้งเดียว
ถูกต้องครับ
ลงครั้งเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งค่าตอนนี้ที่เราเซตไว้นะครับ ด้านหน้าปรับไว้เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ด้านหลังปรับไว้เบอร์สิบ ใครที่เปลี่ยนโช้ค Profender ก็ลองเอาค่านี้ไป ปรับเป็นค่า standard ดูนะครับ แล้วก็ลองปรับจูนตามความชอบของตัวเองนะครับ แนะนำว่าก็ ขับลองไกลๆ แล้วก็ คนนั่งก็ลองเปลี่ยนบ้างนะครับ หนึ่งคน สองคน ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับ อยากเปลี่ยนโช้ค Profender นะครับ ที่ร้านเราก็มีบริการนะครับ เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการครับ MUGO Area ตั้งอยู่ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับผม เอางี้ผมถามแค่นี้ดีกว่า พอใจไหมกับการเปลี่ยนโช้คครั้งนี้ครับ
คือตอนแรกอ่ะผม คาดหวังไว้แค่ระดับหนึ่งเพราะว่า
อืม
มันเป็นตัวแทบจะเริ่มต้นของ Profender
อ่าครับ
ด้วยอ่าครับไม่ได้คาดหวังไว้เยอะอะครับแต่ว่าพอได้ลองเปลี่ยน แบบความรู้สึกแรกเลยอะคือมันเกินเกินคาดเลยอะครับมันนุ่มผมชอบตรงความนุ่มที่แบบว่า ตามที่เขาโฆษณาจริงๆว่ามันนุ่มขึ้นจริงๆแล้วมันแบบว่าทำให้เราแบบ อ่า ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ
ขับรถแล้วรู้สึกว่ารถเรามันมันน่าขับกว่าเดิมอย่างนี้ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้องเลยครับ